แข่งกั้นขำกันค่ะ โดยที่เราจะอมน้ำแล้วก็ดูคลิปตลกไปพร้อมๆกัน สวัสดีค่ะพบกับช่องยิ้มไปกับยูอีกแล้วค่ะวันนี้
ครับ วันนี้
เรามาทำอะไรกันครับพ่อ
เรามีเกมครับผมเรามีเกม
เกมอะไรมาเสนอบอกท่านผู้ชมไปค่ะมีเกมอะไรคะ เกมไม่ดีใช่ไหม
เกมดี
ทำหน้าอย่างนี้
<laughs>
เรามีเกมค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาแข่งกั้นขำกันค่ะโดยที่เราจะอมน้ำแล้วก็ดูคลิปตลกไปพร้อมๆกันโดยที่เราไม่ได้เห็นคลิปมาก่อนเลยนะคะทุกคน
ใช่แล้ว
เราจะมาดูแบบเรียวๆตรงนี้แหละค่ะแล้วมาดูกันว่าใครจะกั้นขำได้ดี เดี๋ยวว่าเราดู
มาดูว่าหน้าใครจะเปียกมากกว่ากันนะครับ
อย่างแรกคือเราต้องอมน้ำเอาไว้ในปากค่ะทุกคนแล้วใครขำนั่นแหละอีกคนก็เปียกนั่นแหละมาดูกันว่าใครกั้นขำได้เก่งป่ะ
พร้อมแล้ว
ไม่พร้อม
ติดตามชมกันเลย
ก่อนที่เราไปดูคลิปอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องยิ้มไปกับยูนะคะทุกคนไปดูกันเลยค่ะทุกคนว่าใครจะกั้นขำได้เก่งกว่ากัน
อืม อืม
มีใครแทนที่ เธอได้ เลย หากเราได้เจอ กันอีกสักวันอยากถาม เธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่า เธอจะยิ้มให้ฉันหรือเปล่า หากเราได้เจอ กันอีกสักวัน
ไก่ฟั่ม ลากน้ำจัด
เปียก
เป็นยังไงบ้างไปอยู่กับเขา
คือลงไป คือลงไป คือนะ โอ้ยเจ็บท้อง
ขำจริงอะ หัวจิ้มเลย
โอ้ยเจ็บท้อง โอ้ย ห้ามตันเลย อืม อืม
อืม
อืม อะไรหนึ่งคลิป เกือบแล้วเจ็บไปอ้าข้างหลังมันอ่ะ
ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
อืม
อืม
อืม น้ำเข้าหู ต้องสระผมคืนนี้ป่ะ
ฮะ
อีกแล้วอ่ะคราวที่แล้วก็ต้องสระกลางคืน แปรงฟันมายังก่อน แปรงมายังเนาะ
ฮะ
แปรงฟันมายัง
ก็แบ่งมาแล้วเอง
อืม
Okay.
อืม อืม
อืมอืม อืม อิ่ม
โอ้โห
จะจบอยู่แล้วเชียว พ่อแต่แม่เหรอเมื่อกี้
ดูไปข้างหน้า
Ya kan kalau gabdo. Abdullah nama ayahnya, Aminah ibundanya, Abu Talib kakeknya, Abu Talib pamannya, Khadijah istri setia, Fatimah.
เนื้อเพลงด้วยนะครับ เป็นการร้องเพลงต่อเนื่อง
พูดน้อยนิดนึง เล็งดูคลิปกันอยู่ ไปดูคลิปต่อไปเลยค่ะ
จังหวัดขอนแก่นครับนะแล้วก็ชุดตรวจการประมงน้ำจืดข้างบนรัฐนะครับ ตามไล่ล่าจระเข้นะครับจระเข้
เจอแค่
หนึ่งสองสามอึ๊บนี่เฮ็ดหยังละบัดนี่ นี่
เปียกหมดแล้ว
กล้าสุดๆเลย เรียบร้อยค่ะทุกคนวันนี้ สะสมแก่ใจ หัวเปียกกันไปเป็นแถบๆค่ะทุกคนนี่อมแต่น้ำกินอิ่มไปหมดแล้วค่ะทุกคนวันนี้
แน่นท้องเลย
เออ กินน้ำกันอย่างเดียวอะ โดนไปกี่น้ำเธอ
ไม่รู้ไม่ได้นับเลย
<laughs> รู้สึกว่าจะโดนไปสองน้ำนะหัวคือ
อืม
สดชื่น ต้องไปอาบน้ำค่ะทุกคนตอนนี้ต้องไปอาบน้ำค่ะ
จะอาบน้ำแล้วตอนเนี้ย
ไม่ไหวแล้วค่ะทุกคน ก่อนจบคลิปยังไงทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ ทุกคนอย่าลืมนะจะดูเพลินนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีครั
บ๊ายบายครับ
บ